ขอหั่นคันแทนาพี่น้อง ตอนใหญ่ๆ โลด มาครับพี่น้อง มากินนำกัน ครัวชัวร์แน สวัสดีครับ มาพี่น้อง มื้อนี้ได้นี่ 30 กีบ คันแทนา ตับหวาน แล้วก็เสือร้องไห้ครับ มาเลยครับเด้อ ทั้งไกลทั้งไกล ทั้ง สปป.ลาว ฟิลิปปินส์ อินโดนีเซีย มาเลเซีย สิงคโปร์ ฮ่องกง เมียนมา คัมโบเดีย เกาหลี เอเชีย ยุโรป อเมริกา มากินนำกันพี่น้อง Kính chào anh em Việt Nam đến ăn dạ dày bò sống, gan bò sống và thịt ức bò sống và nước chấm ngon với nhau มาพี่น้อง ไป มาเด้อครับเด้อ มื้อนี้ห่างหายไปโดน ก็กลับมากับเมนู เพิ่นถามหา เพิ่นอยากเห็นซอยจุ๊ จัดให้ตามคำขอครับ มา Để qua xèo bây giờ đông cặp dầu. จวด นี่ เสือร้องไห้ บ่เป็นส่วนมะพร้าวนะครับ เป็นส่วนเนื้อ มื้อนี้น้ำจิ้มแจ่วใส่ดีขมอำลำ ตับหวาน เพิ่นอยากให้คุยหลายๆ แซ่บ มา ขอหั่นคันแทนาพี่น้อง ตอนใหญ่ๆ โลด มาครับพี่น้อง มากินนำกัน อ่ะ ไว้มุมนี้ก่อน เดี๋ยว 30 กีบ หั่นเลย Dạ dày bò. The cow stomach, this one. เออ มีดคมดี มา อ่ะ อันนี้พอส่ำนี้ก่อน นี่ มาพี่น้อง มากินนำกันบัดนี้ <laughs> คันแทนา มา ทำพิธีก็ได้กับคันแทนานี่แหละ สาม อ่ะ สี่ นี่ครับ ห้าลูก ตอมใส่กัน อ่ะ มาเลยครับ แบบ ผมเผ็ดอยู่นะครับ แต่เผ็ดนิดเดียว บวกกับลิ้นฟ้าไปแล้ว โอ้ย เผ็ดพี่น้อง โห มื้อนี้เผ็ดอยู่ครับ มีลิ้นฟ้า มาตีกันกับพริกบัดนี้ โห สุดยอด เผ็ด ทั้งเผ็ดทั้งฮ้อน น้ำตาไหล เฮ้ย มื้อนี้ยอมพริกครับพี่น้อง โอ้ ยอมอันนี้ เนี่ย เผ็ดคูณสาม แซ่บแซ่บ งอนลำบันตัวเอ้ย วันนี้เผ็ดมาก อันนี้ก่อน ตรงนี้มันจะหยาบ โอเค เนี่ย กินง่ายแล้วมันเนี่ย บ่แม่นว่าบ่มักนะครับ มักพี่น้อง แต่ดิดเผ็ดกับเผ็ดของนี่ครับ พริกเด้อ โอ้โห สุดยอด มา น้ำจิ้มผมจิ้มเยอะด้วยนะครับ เพียง จับ มา ฮ่า เผ็ด มื้อนี้เผ็ดพี่น้อง อย่าไปท้ากับลิ้นฟ้า แจ่วก็เผ็ดแล้ว นี่ก็เผ็ดอยู่แล้ว อันนี้คูณสาม สุดยอด ซอยจุ๊รวมมิตร เสือร้องไห้แล้ว เครื่องใน มา มา มานี่พี่น้อง สุดท้ายสุด เงินลำแต่เผ็ด ฮะ อ่ะ มื้อนี้ผมพอสิมีเพียงนะ มื้อหน้าผมหาเด็ดหมูแซ่บๆ มากินให้เบิ่งใหม่ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย ชาวชาวเวเซน บ๊ายบายครับ เอิ้นยัง love you all love you แม่น้ำ บ๊ายบาย Terima kasih banyak บ๊ายบาย <laughs>